นี่ฮะต้องบอกว่านะฮะลูกเด็กเล็กแดงเนี่ยมานั่งรอกราบไหว้ขอพรกันเนี่ยนั่งโอ้โหใส่หน้ากากอนามัยกันอย่างดีเลยนะฮะ โอ้นี่ฮะ
ซ่อนเอาไว้ย้ายซ่อนเอาไว้ซ่อนทับกันไว้ครับสาธุครับ
หลายคนหลายท่านนะฮะนั่งรอกันหลายชั่วโมงเลยเมื่อสักครู่นี้สอบถามก่อนที่จะไลฟ์สดเนี่ยบางคนนั่งรอกัน4 ชั่วโมงก็มีนะฮะ ต้องบอกว่าวันนี้เนี่ยคณะศรัทธาจังหวัดกาฬสินธุ์นี่ทุกอำเภอจริงๆนะฮะ
ดอกไม้กลับบ้านเป็นมงคลนะครับเด้อดอกไม้
นี่ก็เราถึงนะฮะทางเข้าวนอุทยานน้ำตกตาดสูงนะครับ ไม่ต้องกราบไม่ต้องกราบจะกราบทำไมหัวจะมาชนท่านอยู่แล้ว แหม กราบแบบเบญจางคประดิษฐ์ซะด้วยปะโถแต่หัวเนี่ยถ้าจะโดนหลวงปู่ซะแล้ว นี่ก็เป็นความศรัทธานะฮะ แหมแต่ก็ทำให้หวาดเสียว
สาธุครับ นั่งตรงๆนะครับเด้อระวังโดนหลวงตาบ่ต้องก้มนะครับเด้อจับหน้าคืนครับ
แล้วภาพบรรยากาศข้างหลังนี่นะฮะเจ้าหน้าที่น้องๆเนี่ยหน่วยกู้ภัยนะฮะก็มา อำนวยความสะดวกกันอยู่นะฮะ
ตรงๆไว้นะครับ
สวัสดีทุกท่านฮะที่ติดตามรับชมนะฮะ
จับหลวงตาเด้อ อย่าจับหลวงตานะครับเด้ออย่าจับหลวงตาเด้อ ดอกไม้นะครับเก็บได้เลยนะครับ ไม้ที่หลวงตาท่านเหยียบไว้เก็บไว้ได้เลยนะครับ ยกได้ยกเลยลูกยกเลยยกเลยเบาๆยกเลยลูก
ยกถวายยกถวาย
เบาๆยกเลยยกถวายเลย
มาแล้วดูจากเวลาแล้ววันนี้ก็น่าจะทันนะฮะทำวัดเย็นเนี่ยเวลา 18.30 น.นะครับ แล้วนี่ก็ 16:19 น.นะฮะ อีก สักประมาณครึ่งชั่วโมงเนี่ยก็น่าจะถึงวัดนะฮะ แหมนี่ฮะนำมาถวายนะฮะ เร็วเนี่ยเร็วหน่อยเร็วหน่อยเร็วหน่อย โทษทีโทษทีเดินเร็วหน่อย
อย่าผลักอย่าผลัก ให้เกียรติกันผมให้เกียรติคุณนะ
ไม่ ผมไม่ได้ผลักพี่ผมบอกให้เร็วหน่อย
คุณต้องมีมารยาทหน่อยนะ ผมรู้ว่าคุณมาไลฟ์สดแต่ว่าคุณต้องมีมารยาท
ถ้าผมไม่เอามือดันผมไม่ได้ผลัก
เคารพสถานที่นะ
พี่ผมนะผมไม่เอามือดันเนี่ยเดี๋ยวมันจะชนพี่
อ้าว
พี่เข้าใจอะไรผิดหรือเปล่า ถ้าผมไม่เอามือดันเนี่ยผมชนพี่ไหม
นั่นแหละ นั่นผลักไหมล่ะนะ
มันผลักตรงไหนอย่างเงี้ย
เราบอกว่าขยับให้ก็ได้
ผมจะไปพูดได้ยังไงผมไลฟ์สดอยู่ผมจะอย่างนี้พี่เนี่ยพี่เข้าใจอะไรผิดไหมเนี่ย
มาผลักเราบอกไม่ได้
ผมไม่รู้หรอกพี่ใหญ่ขนาดไหนเนี่ยผมไม่ได้ทำผิด
ผมไม่ได้ใหญ่หรอก ไม่ได้ใหญ่ไม่ได้อะไร
พี่ยืนขวางแล้วผมไม่ดันผมก็ชนพี่เลย
ผมเขาบอกว่าขยับให้ผมหน่อยผมก็ขยับให้
ผมต้องพูดยังไง
ฮะ ไม่ผมไม่ได้อะไรผมแค่บอก
ตรงๆนะครับ
ไม่อะไร
มันไม่ใช่แล้วถ้าพูดอย่างเงี้ย
ขอโทษขอโทษไม่มีอะไรหรอกคุณก็บอกว่าขยับให้ผมหน่อยไม่มีปัญหาเลยหรอก
ต้องก้มเด้อ
ผมไลฟ์สดอยู่เนี่ย
ผมเข้าใจ
นะคนดูเท่าไหร่แล้วพี่พูดอย่างนี้กับผมเนี่ยผมเสียหายนะ
ไม่ใช่ผมก็บอกว่าบอกให้ผมขยับผมก็ขยับไม่มีอะไรหรอก
นี่ผมไม่ได้ประจานนะ พี่ว่าผมผิดผมก็ถามไงถามสังคมไง
สาธุสาธุ
ผมถามสังคมดู
ดอกไม้นะครับ คุณยายเก็บได้เลยเด้อหลวงตาท่านเหยียบให้แล้วนะครับ
แม่เราจะชนเรามือขวางเราหาว่าเราผลักอีกปะโถ
เก็บเลยคุณยายเก็บเลยครับ ได้เลยนะครับ มีปัจจัยนะครับ สาธุบุญครับ พี่น้องไม่ต้องก้มนะครับ
ก็เกิดเหตุผิดพลาดกันนิดนึงนะฮะ
อันนี้จับของไว้ยายจับของไว้ยกขึ้นนะครับยกขึ้นเลยไม่ต้องก้มครับไม่ต้องก้ม
แล้วหลายคนหลายท่านเนี่ยมานั่งรอนี่ก็สวมใส่หน้ากากอนามัยกันอย่างดีนะฮะ โอ้ความศรัทธาของคนนี่
ยกของขึ้นถวายยกหน้าขึ้นถวายลูก
เงาหลวงตานะครับเงาหลวงตาอยู่นี่นะครับ
นมขนมแจกเด็กได้เลยนะครับ
อันนี้อีกไม่กี่ร้อยเมตรเนี่ยก็จะถึงวัดผาสวรรค์แล้วนะฮะ
พวงมาลัยดอกไม้ไม่เป็นมงคลนะครับนั่งตรงๆไม่ต้องก้มนะครับอย่าจับหลวงตาเด้อ
อ๋อ นี่ฮะก็วันนี้ก็ต้องขอบคุณนะฮะพี่ๆน้องๆหน่วยกู้ภัยเนี่ยมาช่วยกันอย่างดีจริงๆนะฮะ โอ้เดินตากแดดตากลมกันตลอดทั้งวันนะช่วยยกน้ำยกขนมนมเนยต่างๆเนี่ย โอ้โหนี่ฮะมานั่งรอกันอยู่ตรงทางเข้าวัด แล้วบรรยากาศภายในวัดนี่ผมจะบอกว่าสวยสดงดงามมากๆนะฮะแหม่ มีโขดหินเนี่ยใหญ่โตมากๆวัดนี่อยู่เชิงเขาเลยสมชื่อจริงๆวัดผาสวรรค์ นะครับวัดนี่มีความงดงามจริงๆนะฮะ แล้วนี่พอพี่น้องประชาชนเนี่ยทราบนะฮะว่าหลวงตาท่าน มาพักที่วัดผาสวรรค์เนี่ย โอ้โหมานั่งรอกันอยู่นะฮะ ในลานจอดรถวัดนี่ก็มีรถหลายคันนะฮะมารอกันแล้ว มี เจ้าที่ฝ่ายปกครองนะฮะอสม.ก็มาตั้งจุดคัดกรองกันนะฮะ
สาธุสาธุ วัดได้เลยครับ
มีใครจะวัดหลวงปู่ผู้ชายวัดหน่อยผู้ชายใช่ไหมผู้หญิง
ลุกขึ้นหลวงตาอนุญาตให้วัด ผู้ชายมีผู้ชายไหม ให้อาจารย์ไว้ก็ได้
อาจารย์วัดเลย
จะเหมาะนะครับ
เท่าไหร่ฮะเท่าไหร่
36.6 ครับ
36.6 นะฮะอ้าวนี่
36.6วัดอีกหลวงตาอนุญาตอีกเอาวัดอีกเครื่องครับจะได้เท่ากันหรือเปล่า
33.6ค่ะ ตั้งค่าต่ำไว้ค่ะ
ตั้งค่าต่ำไว้นะฮะนี่เอาก็ขอขอบคุณนะฮะพี่ๆอสมนะครับ
สาธุสาธุครับ
โอ้มาคัดกรองกันอย่างดีจริงๆนะฮะ
6.6 หลวงตาท่านให้วัดอีกพี่อนุญาตหลวงตาให้อนุญาตแล้ว
36.3ค่ะ
เท่าไหร่ครับ
ตามมาตรการเนาะ
มันก็พอกันได้เพียง ตั้งจำไว้
ตั้งค่าไว้ไม่เท่ากันนะฮะโอ้
3.8 หลวงตา
ขณะนี้เนี่ยท่านก็เดิน ธุดงค์มาถึงภายในวัดผาสวรรค์แล้วฮะเรากำลังจะเข้าศาลาสัจธรรมนะครับ ก็ศาลาสัจธรรมนี่ ก็อยู่บริเวณบนเชิงเขาเลยนะฮะเชิงหน้าผาแหมชื่อวัดผาสวรรค์นี่ก็สมชื่อจริงๆ